สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถ TOYOTA VIGO รุ่น 2.7 NGV เบนซินครับ ใช้งาน 2 ระบบครับ รถเดิมๆมือเดียวออกห้างครับ รถจดทะเบียนปี 2014 ครับ ตู้บรรทุกพร้อมใช้งานช่วงล่างดีครับคัสซีสวยยางสวยเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ภายในสวยครบสมบูรณ์รุ่นนี้มี AIR BAG คู่ครับพวงมาลัย power รถขับใช้งานปกติครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็ม คันนี้ขายในราคา 159,000 บาท 159,000 บาทครับ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ